ข้อที่หนึ่งบวมจากโรคหัวใจ โรคหัวใจที่บวมเนี่ยประสิทธิภาพของการบีบตัว และก็การคลายตัวของหัวใจเนี่ยมันไร้ประสิทธิภาพ พอไร้ประสิทธิภาพแล้วเนี่ยไอ้เนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการสะสมของของเหลวที่เกินความจำเป็น ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นโรคหัวใจเนี่ยมันจะเป็นซีกซ้ายกับซีกขวา การบวมก็จะต่างกันนะ เราพูดถึงซ้ายก่อนนะ ซีกซ้ายเนี่ยมักจะบวมที่เท้าแล้วก็ที่ขา ซีกซ้ายนะ เท้ากับขวา ซีกซ้ายเนี่ยเท้าแล้วก็ขา ส่วนซีกขวานั้นจะบวมที่ท้องแล้วก็ทั่วร่างกาย เห็นไหม การบวมก็ต่างกันละ หัวใจ ขวากับซ้ายก็ต่างกันละ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราสังเกตได้ว่าเราบวมตรงไหนเป็นหลัก เราก็จะจับจุดได้ แต่การบวมนั้นไม่ใช่จากโรคหัวใจนะ เป็นตับหรือเปล่า เป็นไตหรือเปล่า อันนี้เฉพาะโรคหัวใจนะ ก็ติดตามไว้ชีวิตคุณจะดีขึ้น แล้วก็จะสังเกตว่าเราบวมจากอะไร เอาแบบชัดๆเลย อันนี้โรคหัวใจ เดี๋ยวต่อไปไปไตแล้วก็ไปตับค่ะ ก็ติดตามเลยค่ะ